สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดสุขุสุคนครับ มาพบพ้อเช่นเคยครับกับช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน Official ครับผม ช่องผู้สื่อข่าวอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ว่าจะไปสารคามมามาเห็นเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังบุนี่ สวัสดีครับ นี่ แมคโครขุดร่อง วางท่อ พอมีข้อมูลบ่ครับเพิ่นวางท่อหยังนี่ ครับพี่ เพิ่นวางท่อหยังท่อน้ำหรือว่าท่อระบาย
ก็เป็นท่อน้ำไอ้ ฝั่งนู้นว่ะ
ท่อ
ฝั่งนู้นไล่มานี่ไหม
คือเป็นท่อระบายน้ำหรือว่าท่อ
ระบายน้ำออกเลยครับที่ไว้
โอ้สิสิเอาลงไอ้สานี่เห็นบ่
แม่นนะ
ท่อระบายน้ำลงสาอ๋อเป็นท่อน้ำทิ้ง อืมครับ เดี๋ยว หม่องที่เพิ่นกำลังสิสร้างต่อหม่องไอ้ นี่ล่ะโรงเก็บชุดนี่ โอ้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 ย่างไปได้บ่ล่ะข่อย นะครับ ที่ผม นี่ครับกำลังก่อสร้างโทษนะครับ สถานที่ก่อสร้าง ไอ้ เขาเรียกยังไงล่ะ โรงเก็บชุดสิโรงตัดชุดห้องตัดชุดนี่กำลังขุดเสาเทคานแล้วพี่น้อง เทลิ้นเขาเรียกเทลิ้นบ่ ตั้งห้องพักนักดนตรี ทีมงานรถแห่ลำเพลินลำแพนเตยสะเดิดครับ มีการขุดท่อน้ำขุดร่องน้ำ เป็นน่าจะเป็นการ ท่อระบายน้ำครับ พวกน้ำใส่น้ำนี่ยังสิครับ ว่านะ กำลังขุด นี่ครับความเคลื่อนไหวความเคลื่อนไหวอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาครับผม โอ้แดดได้ใจแห้ง นี่ครับด้านหลัง กำลังวางท่อ แดดดีพี่น้องแดดดีหลังจากเมื่อวานฝนตก เตรียมวางท่อ ระท่อระบายน้ำ ครับ ด้านหลังห้องพักครับ นี่ก็ย่านได้แหละเอาดินมาถมอยู่เพราะมันน้ำเซาะไปหลายครับอันนี้กำลังเป็นการวางระบบท่อระบายน้ำครับท่อระบายน้ำน่าจะไปลงทางสาทางหลังโดมมันครับมันฮ้อนคักฮ้อนแน่เด้อแดดเนี่ยแดดถามเพิ่นเบิ่งเป็นระบบใด
พรุ่งนี้บอกผมเลยอยู่ด้วยกัน ครับผม ว่าเราคุยกันได้
เป็นระบบใดบ่นี่ก็น่าจะเป็นถังพักบ่อ๋อฮ้อนยางตายออกแล้วพี่น้องอดเอาฮ้อนปานใดก็อดเอาเพื่อพี่เพื่อน้องได้รับได้ได้รับชมครับอืม สถานที่ก่อสร้าง ห้องเก็บชุดห้องตัดชุดเพิ่มเติมครับ บุคลากรเราเพิ่มเราก็ต้องสร้างเพิ่ม ชุดเท่าหลายขึ้นเราก็ต้องสร้างเพิ่มขึ้น อาจจะมีครัวปะครัวน้ำบ่ทางนี้ บ่แน่ใจเดี๋ยวรอรอติดตามนะพี่น้องเด้อว่าจะเป็นห้องอิหยังเนี่ย ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ก็ท่อระบายน้ำจาก ที่ห้องพัก ว่าสิเจาะ ลงหอดสาทางบนนี้ อู้บ่อ สาบ่อพักน้ำอยู่ข้างหลัง
จ้า ทำไม
ไอ้จอมาลงบ่อนี่ครับ
เลี้ยงครบเหรอ
ครับ
หาคนทำหัวให้ได้ก่อนค่ะ คนเป็ดทำให้กู
นี่พอล่มเพื่อเอาครับสวัสดีครับพอล่ม
ครับ
เหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิมครับ
ว่ามีน้ำกั้งอย่างน้อยแน่เนาะแดดคักให้
มันก่อน บ่ปานใดครับมื้อนี้บ่คือกูมือกูมือมันฮ้อนกว่านี้
อย่างตายออกเลยผม
แม่น
ฮ้อนนี่ครับ
กำลังเก็บรายละเอียดบนกัน
ใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วเตรียม
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
อุปกรณ์ก็เตรียมไว้หมดแล้วครบแล้ว
แล้วอีพ่อว่าสิเฮ็ดแนวใหม่อยู่อีพ่อเราว่า
จังได
ฮะ
เฮ็ดแนวใหม่จังได
เราว่าหันหัวแล้วกันใส่สามขาก็พอแล้วอีพ่อเราว่า
หวด โอ้ ขากลาง
นะ เอาขากลางมาต่อนี่กัน
โอ
จบเลยแบบนี้
้ มันก็จะ บ่แบ่งทางเดินเลยเห็นบ่ทางเดินคอเอาติ
ทางเดินขอบเอาเนาะพอเราว่าเฮ็ดจังซั่นได้เห็น
อ๋อ
วันนี้ไฟไหม้แล้วว่า
ถามเจ้าของงานเขาไป
เดี๋ยวอีพอแล้วเชื่อไหมเนี่ยสองทาง
ลองเบิ่งก่อนติ
เราสิว่างมึงอยู่ได้อีพอ
เออเอาลองเบิ่งก่อน
เราว่าสูบให้ร่องมึงเราว่าประหยัดเงินที่อีก
ครับครับ อืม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 
ลองมึงลองเบิ่งกันดอกจักสุด
โอเคครับเดี๋ยวพาพี่พี่น้องย่างเบิ่งกันโอ้เขาห่มบากกันหวานเนี่ย เออ นี่ครับพี่น้องความเคลื่อนไหวอาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮา ประมาณนี้ มีหยังอัปเดตผมก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งได้รับชม กันครับ นี่รถแห่ลำแป้นลำเพื่อนเตยเสด็จก็จอดครับพี่น้องบ่มีงาน เอ้า ผู้ใดมาเปิดฝาค้างไว้นี่นึงได นี่บ่ได้เห็นหยังบ่นี่ มาฝนสาดเห็นเลยนี่ ผู้ใดมาเปิดไว้เนาะ อืม อันนี้บ่รู้เรื่องว่าผู้ใดมาเปิดไว้ สอบถามอีกเทื่อนะ ครับ ประมาณนี้ครับ บรรยากาศภายในอาณาจักรสาวน้อยของเราครับ อาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องสำหรับทุกการรับชมทุกการติดตามนะครับผมกด Subscribe กด กระดิ่งกด ไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำงานเบื้องหลังครับ ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับผม สวัสดีครับ